ก่อนจะคิดว่าสวรรค์หรือเทวดาน่ะไม่มีจริงหรอก เป็นเพียงแค่กุศโลบายนะ ปู่ก็อยากจะให้ฟังยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกนี้ดู ไม่จำเป็นต้องเชื่อปู่ก็ได้ให้ฟังดูเองนะ วันพระสวัสดี
นะโมพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะ วิติวิติวิติ มิติมิติจิตถิจิตถิอัตถิอัตถิมยสุสวัสถิโหตุ หุลุหุลุหุลุสวายาอินทสาวังมหาอินทสาวัง พรหมสาวังมหาพรหมสาวังจักรวัติสาวังมหาจักรวัติสาวังเทวสาวังมหาเทวสาวัง อิสิสาวังมหาอิสิสาวังมุนิสาวังมหามุนิสาวังสัพริสาวังมหาสัพริสาวังพุทธสาวังปเชกพุทธสาวัง อรหัตสาวังสัพพสิทธิวิชารังสาวังสรกายยังสาวัง เอเตนะสจินะสุหิโหตุ